น่าจะเสียงโอเคแล้วล่ะนะครับ ก็โอเคนะ เอฟ ซี นะก็ สวัสดีอีกครั้งนะครับ สวัสดีนะครับ คุณกาญจนาสวัสดีครับผมทักทายกันเนาะ เออ ก็ตอนนี้ก็ วิบากกรรมนะครับนะครับ วิบากกรรมนี่ทำงานโอ้โหต่อเนื่องมากนะครับ ตอนนี้นะโอ้โหพูดง่ายๆว่า อ่าใครทำอะไรไว้นี่ มันจะเห็นผลโดยตรงนั้นเลยนะมาในชาตินี้แบบเร็วๆรัวๆเลยอะนะครับ เอฟ ซี ใช่ครับผมฝนตกนะครับฝนตกปอแปะปอแปะอยู่เนี่ยนะอากาศก็หนาวนะครับ อากาศเย็นพอสมควรนะตอนนี้นะ เออ อากาศเย็นพอสมควร ตอนนี้ที่ดูข่าวกันเนี่ยนะวงนอกเนี่ยโอ้โหก็ข่าวคึกโครมนะครับพลิกกันไปพลิกกันมาข่าวเนี่ยพลิกไปพลิกมาเลยตอนนี้ เออ เทวดาไหนนะครับคุณวิรุธบอกว่าอย่างนั้นนะครับเทวดาก็เอาไม่อยู่แล้วช่วงนี้นะครับบอกได้เลย สังเกตดูไหมใน เอฟ ซี คนคนที่ที่เขาทำไม่ค่อยถูกทำไม่ค่อยดีเนี่ยนะ เออ เขาจะออกมาข่มขู่เขาจะออกมาขู่คนนั้นคนนี้นะครับห้ามพูดนู่นนี่นั่นนะ ถ้าถ้าเขาบริสุทธิ์สดใสเนี่ยนะครับเขาไม่จำเป็นเลย ยินดีเสมอยินดีให้การตรวจสอบยินดีให้การ ทุกอย่างนะครับไม่ต้องขู่ไม่ต้องอะไรนะครับไม่ต้องมาท้าไม่ต้องอะไรเลยนะมันจะเป็นแบบนั้นเลย เพราะว่าเขาถือว่าเขาบริสุทธิ์ไงเขาก็ไม่ได้มีปัญหาไงเนี่ยน่ะคือ จริงๆเป็นแบบนั้นนะครับเออจริงๆเป็นแบบนั้น แต่ถ้าใครก็แล้วแต่ที่ออกมาข่มขู่ออกมา เอ่อโมโหโกธาออกมาแสดงตนนู่นนี่นั่นน่ะ จงคิดไว้ได้เลยว่าเขา ในใจเขาเนี่ยวุ่นวายกระวนกระวายนะครับ อาจจะออกมาปกป้องตัวเอง ใช่ไหมออกมาปกป้องตัวเองแบบ แบบมันเด่นชัดอ่ะมันมองเห็นอ่ะภาษากายนี่เราจะมองเห็นภาษากายเลยว่า ดิ้นอย่างสุดขีดอ่ะ เอาตัวรอดดิ้น พยายามทำทุกวิถีทางเพราะอะไรเขาต้องปกป้องตัวเขาเองไง สัญชาตญาณของมนุษย์นะต้องปกป้องตัวเองก็คืออะไรดิ้นทุกอย่างทำทุกวิถีทางเพื่อจะให้ตัวเองได้รอดพ้นจากเรื่องพวกนี้ ในลักษณะนั้นจริงๆนะครับ เอฟ ซี ถ้าเป็นคนที่เขาไม่ได้มีอะไรก็ยินดีเลย <laughs> นะ เออเชิญนะเออเขาจะบอกงั้นเชิญมาเลยยินดีเอ่อพูดอะไรยังไงตอบได้ทุกคำตอบแล้วกระจ่างใสทุกเรื่องมันก็อย่างนั้นนะครับ เออ ไม่ใช่จะโยนให้คนนู้นทีโยนให้คนนี้ทีนะให้คนอื่นตอบเนี่ยไม่ใช่นะ เอฟ ซี นะเออมันเป็นลักษณะนั้น เพราะฉะนั้นนะเรื่องนี้นะครับบอกได้เลยว่า ตอนนี้นะ คนที่ปวดหัวปวดเหตุมากที่สุดคือใคร แม่นอกไส้ เออ แม่นอกไส้ ปลายฝนใช่ไหมเออคุณวิรุธว่าปลายฝนนะแม่นอกไส้ไงนะครับ เพราะอะไรอ่ะ เพราะว่า อ่า ฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งนู้นก็โดนนะครับ ฝั่งนู้นก็มีปัญหานะครับ ลูก ในลูกนอกไส้ก็มีปัญหา เห็นไหม อ่า สุดหล่อของเขาก็มีปัญหาอยู่ตอนนี้นะมีปัญหาใหญ่ด้วย อ่า บอกได้เลย อ่า เดี๋ยวค่อยดูไปแล้วกัน เอฟ ซี นะครับว่าจะเป็นยังไงแบบไหน เออเขาบอกว่า อ่า ให้ใจเสน่หาให้ด้วยใจเสน่หาเนี่ยนะครับ มันมี มันคุ้นๆนะเออคำพูดนี้นะ ใช่ไหม คำพูดนี้คุ้นๆให้ด้วยใจเสน่หาเนี่ยนะ <laughs> เออแต่ถ้ามันโอเวอร์เกินไปเนี่ยคำว่าให้ด้วยใจเสน่หาเนี่ย เขาดูแล้วมันไม่สมเหตุสมผลคนฟังแล้วมันไม่สมเหตุสมผลไงใช่ไหม เออเขาก็เลยไม่ไม่เชื่อในคำพูดนั้นๆนะครับเออใครจะใจดี <laughs> ใช่ไหมใครจะใจดีเออ ฝนตกนะครับตาแองนะครับฝนตกครับผมเออฝนตกมันก็เลยดังป๊อแปะป๊อแปะหน่อยนะครับอะไรคุยแข่งกับเสียงป๊อแปะป๊อแปะนี่แหละ นะ เออ ทุกคนก็ไม่เชื่อใช่ไหม เราก็ไม่เชื่อเพราะว่า มันเป็นโอเวอร์นะครับ เออ โอเวอร์เกินไปไงถ้าโอเวอร์เกินไปเราก็ไม่มีความว่าเชื่อหรอกมันมันเกินอ่ะมันเกินความเป็นจริงไง ให้ด้วยใจเสน่หาบางครั้งเนี่ยถ้าให้นิดให้หน่อยเนี่ยเอาสมมติเราให้ข้าวสักกล่องเนี่ยนะให้ด้วยใจเสน่หาเนี่ย มันก็ไม่ได้แปลกนะเออให้ข้าวเขากินสักมื้อเนี่ยก็ไม่ได้แปลก มันไม่ใช่เวอร์ไงมันไม่เวอร์ไงอันนี้เราก็เชื่อได้อยู่แล้วเออให้ด้วยใจสงสารด้วยใจเสน่หาอย่างเงี้ยเออมันใช่ แต่ถ้ามันให้อะไรที่มันเวอร์วังอลังการเกินไปเนี่ย ความน่าเชื่อถือมันก็เลยไม่มี เออแล้วมันมีข้อเปรียบเทียบไง ถูกไหม เออ บางคนเขาก็ถามว่าเอ้า เอาที่เขาให้มาเนี่ยคุณเป็นอะไรกับเขา <laughs> เขาถามคุณเป็นอะไร เออถามว่าญาติไหมก็ไม่ใช่แม้แต่ญาติเขายังบอกว่า ถ้าให้ขนาดนั้นอ่ะให้ญาติไม่ดีฝ่าหรือน่าเขาพูดแบบนี้เลยนะญาติเขายังพูดแบบนี้เออถ้าให้เขาเยอะขนาดนั้นอ่ะให้ญาติไม่ดีฝ่าหรือ อ่าเห็นไหม เขายังพูดอย่างนี้เลยไปให้คนอื่นซึ่งไม่ใช่ญาติมันเยอะเกินไปไง เออใครจะมาเสน่หาขนาดนั้นคุณเป็นอะไรกับเขาล่ะเออเป็นเป็นกิ๊กกักกันก็ไม่ใช่ ใช่ไหมล่ะมันก็ไม่ใช่ไงเนี่ยอันเนี้ยมันมีข้อเปรียบเทียบ เอฟ ซี ตอนเนี้ยพูดง่ายๆว่า นะ อ่าแม่นอกไส้ต้องหา ต้องเอาพูดง่ายๆเอาขามาก่ายหน้าผากแล้วอะ เออ จะช่วยใครก็ไม่ได้ ช่วยไม่ได้อยู่แล้ว ตามหลักเขาก็ช่วยใครไม่ได้อยู่แล้ว เออ อาศัยคำพูด แต่คำพูดยิ่งพูดก็ยิ่งมัดตัวนะ ยิ่งพูดทางนี้นะ ก็มัดตัวอีก เออ พูดเรื่องลูกนอกไส้ก็มัดตัวเองอีกนะครับ พูดไปก็เสียอีก ไปพูด อ่า ทางสุดหล่อ พูดไม่ได้อีก เอฟ ซี พูดไปก็จะมัดตัวเองอีกนะครับ ตัวเองยังไม่รู้เรื่องราวอะไรที่มาที่ไปเลย เออ จะไปพูด อ่า ไปพูดช่วยเหลือเขาเป็นไปไม่ได้ เพราะเรื่องนี้มันเรื่องใหญ่นะครับ เออ เงินซื้อได้ทุกอย่างนะ บางครั้งมันก็มันซื้อได้ ถ้าไม่มีผิดอ่ะ เออ โอนมาลงทุนใช่ไหม ใช่ไหมณัฐนันท์โอนมาลงทุน อ้าว แต่เขาบอกว่าให้ด้วยใจเสน่หานะณัฐนันท์ เออ เขาให้ด้วยใจเสน่หา เขาว่าอย่างนั้น ขนาดญาติเขายังบอกเลย ถ้าให้แบบนั้นนะให้ญาติไม่ดีฝ่าหรือ เขาว่างั้นน่ะ มันเยอะไง มันเยอะเกินไป เออ มันเยอะเกินไป มันโอเวอร์อะนะ มันมากเกินไปเขาก็ไม่เชื่อไง เออ เหมือนกับอันเนี้ย อันนี้มันมีข้อเปรียบ เอ้ย ให้โดยใจเสน่หา เอาถามว่าไม่ให้ญาติไม่ดีฝ่าเหรอ ญาติเขาก็ไม่มีที่ ทำไมไม่ให้อาญาติเขาล่ะ แล้วไปให้ทำไมคนนี้เสน่หาอะไรขนาดนั้น เห็นไหมล่ะ อันนี้มันก็มีข้อเปรียบเทียบไง เอฟ ซี เออ มันมีข้อเปรียบเทียบ เพราะฉะนั้นเนี่ย ความเป็นไปได้ความน่าเชื่อถือนะตรรกะนะครับ มันก็ต้องดูแหละว่ามันใช่หรือไม่ใช่ มันจริงหรือเปล่านะ เออ คนที่ เห็นผลใช่ไหม มันก็หนึ่งแหละ คือกรรมน่ะนะครับ กรรมน่ะ มันขึ้นอยู่กับการกระทำนั่นแหละนะครับ เอฟ ซี เออ ทำยังไงไว้ ไม่ต้องคิดว่ามันเป็นกรรมเก่านะ อย่าไปคิดนะ อันนี้เขาเรียกว่ากรรมใหม่ๆเลย <laughs> เขาเรียกว่าเพิ่งกรรมนะ เพิ่งกรรม กรรมใหม่ๆน่ะ เอาง่ายๆ เพิ่งกรรมอ่ะ เออ กรรมมาจากการกระทำของตัวเอง สังเกตดูไหมที่เป็นๆเนี่ย ไม่ใช่มาจากกรรมเก่านะ กรรมใหม่ๆเลย <laughs> เออ กรรมปัจจุบันเลยนะ เอาง่ายๆ เออ ใช่ครับผมนะครับ คือการกระทำของเขาเอง บอกสั้นๆเลยคือการกระทำ ถ้าเขาไม่กระทำแบบนี้ใช่ไหม มันก็ไม่ได้มีผลอะไร มันอาจจะมาช้าหน่อยใช่ไหมล่ะ เออ อาจจะมาช้า แต่ไม่รู้ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่ ดลจิตดลใจให้เขาทำ เออ ดลจิตดลใจให้เขาทำ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเกิดขึ้นมาแบบนี้ก็ถือว่ามันช่วยไม่ได้จริง มันเป็นการกระทำของเขาเองแหละ เออ ดูแข่งโมโตจี เหรอ คุณมนพิเศษนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะก็ดูเอาแล้วกันนะครับ ดูตรงนี้เลยนะครับ เอฟ ซี แอดบอกได้เลยว่าดูตรงนี้เลย เพราะฉะนั้น เราเห็นแล้ว ตอนนี้พูดง่ายๆนะ แม่นอกไส้นี่เครียด <laughs> อะ เออช่วยใครก็ไม่ได้ นะ เมื่อ เมื่อวานเห็นโพสต์บอกว่า อ่า ให้กำลังใจลูก เออช่วยอะไรไม่ได้ก็ ให้กำลังใจอย่างเดียว นึกว่าจะทำอะไรให้นะ เออ ส่งกำลังใจอย่างเดียว ตอนนี้ เออ ช่วยใครไม่ได้แล้ว เออ แม้แต่สุดหล่อของนางนะครับ ก็ไม่สามารถจะรักษาเอาไว้ได้ เออ อ๋อกลัวสี่กอเงียบ โอ้ไม่ต้องกลัวนะ <laughs> ไม่ต้องกลัวเงียบ ดังแน่นอน โอ้โห ตอนนี้นะ อ่า นักข่าวนะ ได้ข่าวว่าเขาออกมา ออกมาพูด ออกมาข่มขู่นักข่าวน่าดูเหมือนกัน แต่นักข่าวเนี่ย ข่าวช่องหลักออกมาหลายช่องเลยนะครับ เอฟ ซี ออกมาหลายช่องแล้วนะ อ่า ตีข่าวแบบเต็มๆตรงๆเลยนะครับ เขาบอกโอ้โห เขาบอกว่า นี่หรือคนสู้ชีวิต เขาว่างั้น นี่หรือคนสู้ชีวิต แต่ถูกชีวิตสู้กลับ <laughs> เออ ถูกชีวิตสู้กลับเป็นไง เนี่ย นักข่าวเขาว่านะ เออ เห็นไหม เสียงฝนตกครับผม เสียงฝนตก เออ ใช่ครับผม เขาประโคมข่าวกันน่าดูเลย เอฟ ซี ตอนนี้นะ เออ ลาไปโหน ไปโหนกระสือแล้วเหรอ โอ้โห อะ โอ้โห แล้วคิดว่าเขาจะ เขาจะเอาไปไหมน่ะ เขาจะเอาไปออกไหม นะ คิดว่าเขาจะเอาไปออกไหม เออ ออกรายการซะหน่อยนะ โอ้โห น่าบันเทิงนะงานนี้นะครับ เออ กรรมทำกับลุงป้า ใช่ครับผม อันนั้นก็โดนนะครับ เต็มเต็มด้วยนะ อันนั้นนะ คือยิ่ง ยิ่งเฉยไฉไปนะ เอฟ ซี นะ ยิ่งเฉยไฉไปก็ยิ่ง เขาก็ยิ่งขุดนะ แล้วคุณเป็นคนดังด้วย ถูกไหม คุณเป็นคนอยู่ในสังคม คุณเป็นคนอยู่ในโซเชียล เป็นคนที่มีกระแส เป็นคนที่มีแสงอยู่ คุณจะทำอะไรก็แล้วแต่ มันก็จะ มันจะเข้าตัวเอง ถ้าเกิดทำผิดเนี่ย เขาจะ เขาจะเจาะ นะครับ เขาจะเจาะดีปุโป่งเลย เอาพูดง่ายๆ เออ เพราะฉะนั้นมันก็มีทั้งคนชอบคนไม่ชอบใช่ไหม เออ ยิ่งไปท้าทายเขาเนี่ยไม่ต้องถาม เอฟ ซี ยิ่งโดนเปิดเผย เออ ความจริงมันก็จะเปิดเผยออกมา เออ จะได้กินข้าวใหม่ เหรอ เออ นี่แหละนะครับ พวกนอนรอนอน เขาบอกว่าภายใน สองสาม วันนี้แหละนะครับ เพราะว่าอย่าลืมนะ อ่า คน คนที่เขาเสียหายนะ คนที่เขาเสียหายอ่ะ เขามาจากฝรั่งเศสแล้ว เออ เขามาแล้ว เขามาแล้ว เขาพร้อมสู้แล้ว ตอนนี้นะครับ เออ <coughs> อืม ใช่ไหม โดน โดนแน่นอนนะครับ คือพูดง่ายๆว่า ไม่รู้จะ ไม่รู้จะเข้าข้างไหนเลย เอาพูดง่ายๆนะ แอดบอกเลยนะ งานนี้นะ ไม่รู้จะเข้าข้างไหนเลย ทางนู้นก็โดน ทางนี้ก็โดน คือฟ้าใครไว้ไม่ได้เลยอ่ะ ช่วยก็ไม่ได้ด้วย เออ ช่วยก็ไม่ได้ เพราะมันเป็นงานใหญ่ทั้งนั้น งานใหญ่ทั้งนั้น ใช่ครับผม มันขึ้นอยู่กับการกระทำของเขาเองนั่นแหละนะครับ เออ การกระทำของเขาเองนั่นแหละ ไม่มีใครทำเลย ไม่มีใครไปทำให้เขาเลย เพราะว่าใครก็จะไปกล้าแตะถูกไหม อ่า คนระดับนั้นนะครับ ใครก็จะไปกล้าทำใช่ไหม แต่นี่อ่ะ พูดง่ายๆว่าเวลาเขาทำเนี่ย เขาไม่ได้คิดว่าผลมันจะกลับมาหาเขาได้นะครับ อืม ใช่ครับผม ขึ้นใหม่แล้ว ถ้าเป็น ช่างใหญ่ ป่านนี้หนัก ข่าวเต็มหน้า หน้าบ้านแล้ว ใช่ครับผมนะครับ เออ ข่าวเต็มแล้ว ป่านนี้ก็ลงกันตึมเลยแล้ว พูดง่ายๆ เออ อย่าลืมว่า อ่า ทางช่างใหญ่นะเขาโดนมาเยอะแล้ว ไม่ใช่เขาเพิ่งจะโดนที่ไหน เขาโดนมาเยอะ โดนมาชนิดเรียกว่า จนชินชาไปแล้วอ่ะ เกิดความ พูดง่ายๆ เกิดความ เกิดภูมิต้านทานขึ้นมาแล้ว ภูมิต้านทานในตัวของเขาเองอ่ะ เออ แต่อันเนี้ย เขาเพิ่งจะโดนไง <laughs> เออ เพิ่งจะโดนเลยภูมิต้านทานก็จะน้อยหน่อย เออ ภูมิต้านทานไม่ค่อยเยอะ เออ